เดี๋ยวตีมุมนี้ครับผม ลมแรงมากเลย ผมก็หาตรงที่มันน้ำมันไม่เป็นคลื่นนะครับ อืมวันนี้ลมแรงจริง หาตรงที่มันหลบหลบลมนะครับ ไม่งั้น ปลามันกัดยากครับผมต้องเนี่ยหาพวก ตรงที่มันน้ำมันไม่เป็นคลื่นครับผม จะดีดีกว่าตรงน้ำเป็นคลื่น ดีเล่นเล่นเลยครับเผื่อมันกัด เฮ้ย โอ้มันกัดอยู่ในพุ่ม โอ้ยไอ้โถใหญ่ไอ้โถโถไอ้โถกัดออกมากัดไอ้โถออกมากัดอือหือ อือหือย้ำย้ำย้ำไอ้โถกัดโอ้โหเรือหมุนเลย เรือหมุนเรือหมุน ไอ้โดนะครับตัวนี้ไอ้โดนะครับนี่ไอ้โด แจ็ค เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าให้สายหย่อนครับตึงสายไว้ตึงสายไว้ แจ็ค โอ้ โอ้อยู่บนเรือนะครับมันดึง โอ้ไซส์สวยพอสมควรตรงนี้จะดึงเข้าตออย่างเดียวเลย ไปไหน อ๋อ โอ้โห อันนี้ โอ้ไซส์ใหญ่นะ เวลาปลามันติดนะครับตึงสายไว้ครับ อย่าให้สายหย่อนเนี่ย ยอมแล้วครับตัวนี้ ไซส์ประมาณสี่สี่โลกว่า ก็ถ้าอยู่คนเดียวแบบนี้นะครับ รอรอก่อนนะครับรอก่อน รอให้มันหมดแรงก่อนนะครับคือเล่นกับมันแต่ว่าอย่าให้สายหย่อนนะถ้าเราดูว่ามันติดติดดีเนี่ยโอเค ใครโทรมา ติดดีก็โอเคใช้ได้ครับ เริ่มหมดแรงนะครับมันเริ่มแบบเริ่มอ่อนแรงแล้ว โอเคแบบนี้ก็ปลามันหยุดนิ่งแล้วครับมัน มันค่อนข้างยอมแล้วเดี๋ยวเราเอาขึ้นนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็น gripper นะ เวลาจับอย่าจับกลางคันเบ็ดนะครับ ประสบการณ์มีแล้ว ต้องจับโคนไว้ เพราะว่ามันจะไม่มีช่วงช่วงให้ให้ปลามันดึงครับถ้าเราจับกลางเนี่ยบางทีหักตรงนี้ แต่รู้สึกว่า จะคีบยากนะมันยังไม่ยอม จริงๆจับแบบนี้ก็อันตรายเหมือนกันเวลาปลามันสะบัดไป แต่นี้ปลามันอ่อนแรงนะครับไม่เป็นไร เราสามารถ เรียบร้อยครับ ไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะครับ ทุรักและทุเลนิดหน่อย กัดเขียดจั๊มนี่ เข้าเต็มเต็มสองตะขอเลยครับเข้าง่ามปากเลยคืออาการนี้นะครับผมดูจากร่องรอยแล้วมันกัดโดน โดนตัวเหยื่อตรงนี้แล้วลูดลูดมาโดนเบ็ดตรงนี้นะครับโชคดีที่มันติด อ่ะ เนี่ย ผมไม่เล็กนะครับ อ่ะน้ำเปียกบอกมาแล้ว นะครับ กัดเขียดจั๊มสุดยอดมาก โอ้โห ก็ จริงๆผมจะพายเรือตีไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าจังหวะที่ ที่เอ่อลมมันแรงนะครับตรงเนี้ยลมมันแรงแล้วผมก็เลยจอดตีตรงที่น้ำมันนิ่งนะครับได้เรื่องเลยครับออกมากัดเฉยเลย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตูมจริงๆตีไม่กี่ไม้เองปักหลักตรงนี้เมื่อกี้นี้ โอ้สุดยอดมาก นี่ กัดเขียดจั๊มนะครับบนเรือครั้งแรก ครั้งแรกที่แบบว่านั่งเรือ <laughs> นั่งเรือคนเดียวนะครับแล้วเวลาปลามันกัดเนี่ยมันพาเรือวิ่งเลย <laughs> สุดยอดมาก โอเค ครับผมสำหรับชุดอุปกรณ์ชุดนี้นะครับที่ผมใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็นชุด bait casting นะครับ คันเนี่ยจะเป็นคันที่ ผมซื้ออุปกรณ์มาประกอบเอาเองนะครับจะไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับคันนี้ก็ความยาวของคันนี้ก็ห้าฟุตครึ่งนะครับส่วน เวทคันนั้นผมไม่สามารถระบุได้นะครับเพราะว่า เขาไม่บอกเขาไม่ได้บอกมานะครับแต่โดยประมาณผมประมาณว่าประมาณ แปดขีดสิบเจ็ด ปอนด์นะครับ รอกเนี่ยจะเป็นรอกของ Shimano Antares นะครับผม สองพันสิบเก้า นะครับ Shimano Antares สองพันสิบเก้า ก็ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงหน่อยครับแล้วก็สายนะครับ สายจะเป็นสาย พี อี ของ Strong ครับของบอยเทพบอยเทพ Strong นะครับผม เป็น พี อี สามจุดศูนย์ ครับที่ผมใช้อยู่ สายชอกก็จะเป็นของเรียวโกะ Perfect นะครับผม ห้าสิบ ปอนด์นะครับผม ส่วน grip ก็จะเป็นของ Lock Snap นะครับเบอร์หนึ่งครับผมส่วนเหยื่อก็ เขียดจั๊มครับผมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตูมพระเอกครับสุดยอดมาก